ก็คงเป็นแมตช์ที่ได้กระทืบวัฒนะแหละ ไม่ธรรมดากลืนยาก แต่ก็แพ้ JAY YUU อ่ะ ไม่มีใครหยุดยั้งเลโวได้
สวัสดีครับ พวกเรา TOPDojo กับรายการ TOPMania EP ที่ 1 อย่างเป็นทางการ ก็ EP นี้นะครับ จะเป็น EP แรกที่เตรียมนำเข้าสู่อีเวนต์แรกของปี 2025 ของพวกเรานะครับ ชื่อว่า New Era นะฮะ แล้วก็อีเวนต์นี้ต้องบอกเลยว่ามีความสำคัญมาก ๆ เพราะว่า roster ของเราเตรียมตัวกันอย่างดี นักมวยปล้ำทุกคนเตรียมตัวมาอย่างพร้อม และแน่นอนครับสำหรับ EP แรกวันนี้ เรามีนักมวยปล้ำของ TOPDojo นะฮะที่จะมานั่งคู่กับผม เช่นเคย ขอต้อนรับ JAY YUU จาก Revolution Squad ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ JAY YUU นะฮะ และนี่ครับ แนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการครับ JAY YUU จาก Revolution Squad นะครับ
ครับ JAY YUU เลโวครับ
เอ้ยเดี๋ยวก็เป็นดาวเด่นช่วงนี้ คุณ JAY YUU แบบปีที่แล้วครับ ผลงานที่ภาคภูมิใจนี่เป็นยังไงบ้างครับ แมตช์ไหนฮะ
ก็คงเป็นแมตช์ที่ได้กระทืบวัฒนะแหละ
นี่
แต่โอเคนะเขาไม่ธรรมดากลืนยากคนนี้คนนี้ ยอมรับเลย แต่ก็แพ้ JAY YUU อ่ะ
นี่ไม่เหลือบ่าฟาแรง JAY YUU ว่าไปครับนี่สำหรับอีเวนท์ที่จะถึงนี้นี่ก็หลาย ๆ ท่านอาจจะเห็นแล้วว่า JAY YUU มีคิวขึ้นปล้ำถึง 2 แมตช์เลยนะ เราว่ากันที่แมตช์แรกเลยแล้วกันเป็นการ Exhibition ของนักมวยปล้ำเลือดใหม่หน้าใหม่ของเรานะบาโฟเบีย เป็นยังไงบ้างครับ JAY YUU คิดว่าแมตช์นี้คุณกับเขาเนี่ย
กับบาโฟเบียก็ยังไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว แต่ดูรูปร่างร่างกายโอเค คนคนนี้โอเค แต่ก็อีกนั่นแหละ JAY YUU ทำอะไรไม่ได้ ต้องทำอะไร
มั่นใจ
มั่นใจมั่นใจครับ เกินมั่นใจอ่ะ
โอ้โห เกินมั่นใจ นี่แบบที่ผมเห็นที่บาโฟเบียนี่ การปล้ำนี่เขามีแบบ ล้มไปข้างหลังมี schoolboy มีความพลิ้วมากเลยคิดว่า JAY YUU นี่จะจับอยู่ไหม
จะผิวแค่ไหน จะไวแค่ไหน เจอ JAY YUU มันก็เท่านั้นเปล่าวะ
เยสเคโคตรเอาเลยครับนี่เท่ากับว่า Exhibition นี่คือผลไม่คลาดเคลื่อนนะ ตามนี้ JAY YUU แน่นอน
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถแทงได้เลย
นี่คือความมั่นใจครับ ซึ่งตัวผมเองมองว่าแมตช์ Exhibition แมตช์นี้นี่จะเป็นอะไรที่โชว์ความว่องไว แต่ก็ต้องเจอกับพละกำลังที่แข็งแกร่งนะฮะก็ต้องไปรอดูในแมตช์ปล้ำจริงว่าจะเป็นยังไงฮะนักมวยปล้ำใหม่ก็ไฟแรง JAY YUU ก็มาแรงเหลือเกินช่วงนี้นะฮะแมตช์ต่อไปดีกว่า นี่ต้องขอความเห็น JAY YU เป็นการส่วนตัวเลยนะครับเพราะว่าคู่ปล้ำในแมตช์ต่อไปเนี่ยเป็นคู่ปล้ำที่หนึ่งในคู่ปล้ำเนี่ยเป็นคนที่เจอกับ JAY YUU บ่อยมากนะนั่นก็คือ Silver Bullet นะฮะจะเจอกับพีนัทจาก Bad Company คู่นี้เป็นยังไงครับในความคิด
ซิลเวอร์บุลเลต เอ้ามันยังอยู่ในค่ายเราอยู่เหรอ เอ้า
<laughs> ยังอยู่ครับยังอยู่
อ๋อโอ้นึกว่าเละเป็นขี้ถอดใจไปแล้วไอ้ห่านี่
คิดว่าเป็นไงครับ JU การปั้มคู่นี้
ถ้าจะให้พูดมันก็ซิลเวอร์อ่ะมันก็ขึ้นขึ้นลงลงของมันอ่ะแต่ก็ไม่แน่นะแมตช์นี้อาจจะได้เห็นร่างทองของมันอีกครั้งพีนัทก็อาจจะหมดความมั่นใจนะเพราะว่าเพิ่งแพ้คนของเลโวมาอันนี้ก็ต้องรอดูต่อไป
นี่ เรียกว่าแพ้เลโวแบบเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นโมเมนตัมใหญ่เลยนะที่เกิดขึ้นซึ่งส่วนตัวผมคิดว่านะซิลเวอร์บูลเลตน่าจะโดนยำ
อันนี้ก็ต้องรอดูไป
แล้วคิดว่าใครจะเป็นคนคุมเกมดีครับแมตช์นี้
ถ้าตาม skill ต่อสู้ที่ผ่านมาก็คงจะเป็นพีนัทนะ แต่ก็ไม่แน่เราอาจจะได้เห็นซิลเวอร์มันแก้เกมอาจเอาชนะก็ได้ใครจะไปรู้
เราต้องมาดูกันนะฮะในอีเวนต์วันอีเวนต์ของเราฮะคู่ต่อไปมาถึงคู่นี้ไม่พูดไม่ได้ซะด้วยเลยเพราะว่าเป็นการเจอกันภายในกระชับมิตรของ Revolution Squad นะระหว่างเบสบุญพากับ JU ของเรานะครับโหขอพูดหน่อยดีกว่าแมตช์นี้ยังไงฮะ
แมตช์นี้เหรอถ้าณช่วงเวลานี้นะไม่ต้องห่วงเลโวเดินแรงทุกคนอยู่แล้ว
นี่
แต่ The Best บุญพายอมรับฝีมือไม่ธรรมดาสยามไฟเตอร์ที่ผ่านมาล่าสุดนี้ก็ฟัดพอฟัดพอเหวี่ยงกับคูมาได้เลยแต่ก็ยังว่าน่าสงสารแมตช์นี้คู่ต่อสู้มันดันเป็น JU อีก ยังไอ้น้องยังก้าวข้ามพี่ไม่ได้หรอก
คือมั่นใจเลยว่าการปั้มแมตช์นี้แม้ว่าเบสจะเก่งแค่ไหนก็ตามนะก็จะไม่สามารถก้าวข้ามตัวของ JU ได้นะครับนี่คือความมั่นใจของ JU ซึ่ง คิดว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ชนะ มันเกินร้อยได้อีกปะ
โอ้โห เอาละครับต้องมาดูกันใครดูเทปนี้นะผมบอกเลยอยากให้มาดูที่สนามจริงมากๆเลยเพราะว่าการปั้มกระชับมิตรของ Revolution Squad มันต้องเข้มข้นแน่นอนครับเพราะพวกเขา top form กันจริงๆในช่วงเวลานี้ โอเคครับคู่ต่อไปนี่ก็จะเป็นคู่ปรับเก่าของคุณ JU เองนะฮะก็คือวาสนะนะฮะนักมวยปั้มหน้ากากที่เราไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนกับคุมะพี่หมียักษ์ของเราในฐานะที่เจอมาแล้วทั้งคู่เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สายเทคนิคกับสายพละกำลังพูดยากนะคู่นี้ถ้าเรื่องความได้เปรียบเสียเปรียบมันก็จะไปเด่นคนละด้านเนาะต้องไปรอดูในแมตช์แหละเพราะว่าที่สู้มาก็สู้มายากทั้งคู่เหมือนกันแต่ก็แอบเชียร์ว่าวัฒนะนะเพราะว่าโอ้โหสยามไฟเตอร์ที่ผ่านมาก็เล่น JU กับยับเหมือนกัน
คู่นี้ก็ส่วนตัวผมนะผมคิดว่าความไวกับพละกำลังกันแข็งแกร่งถ้าเจอกันเนี่ยถ้าเขาโดนจับได้เขาก็มีสิทธิ์ที่จะโดนคุมะกำลาบเหมือนกันนะ แต่ถ้าคุมะจับเขาไม่อยู่ก็เป็นคุมะเองมากกว่าที่จะโดน pinfall ก็คู่นี้ก็น่าลุ้นนะ
อยู่ที่ใครจะสามารถคุมเกมและชิงจังหวะได้
ซึ่งถ้าเป็น JU นี่ชนะทั้งคู่ไหม
โอ้กระจอก
<laughs> แล้วก็นี่ครับคู่ปิดท้ายของอีเวนต์นี้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีการชิงแชมป์นะเป็นการเจอกันระหว่างนักมวยปล้ำอาวุโสมากฝีมือคนหนึ่งนะฮะจากแบดคอมพานีโกเลมไทยกับน้องใหม่ไฟแรงจะเรียกน้องใหม่ไม่ได้เพราะตอนนี้เขาเป็นแชมป์สมาคมเราครับ King of Thai Wrestling หนึ่งในสมาชิก Revolution Squad Prince Benny โอ้โหคู่นี้ยังไงครับ JU
โอ้แบ็คคอมโกเลมไทยแบ็คคอมมันเขาล่วงโรยไปแล้วนะน่าจะหมดอายุปั้มแล้วจริงๆอ่ะ
รุนแรง
แต่ โหแล้วล่าสุดพีนัทเสียแชมป์ให้เป็นเบนนี่ด้วย ถ้าให้พูดถึงระหว่างแมตช์นี้เหรอ โหขนาดคนถือแชมป์เก่าพีนัทน่ะยังโดนเป็นเบนนี่มาแล้วนี่โอ้โหโกเลมจะไปเหลืออะไร
โอ้โห
ยุคนี้มันยุคของเลโว บอกแล้วตอนนี้เลโวเดินแรง
ตรงนี้ก็คือจะบอกว่าไม่มีทางเลยที่สมาชิก Bad Company นั้นจะชนะ Revolution Squad
ไม่มีมันหมดยุคของเขาไปแล้ว ยุคนี้มันเลโวเท่านั้น
นี่คือสัญญาณของการมาถึงของยุคใหม่ยุคสมัยใหม่ ซึ่งตัวผมคิดเองแล้วถ้าเป็นคู่นี้ผมให้ปรินซ์เบนนี่ครับ เพราะว่าเขามาแรงจริงๆ
เป็นเบนนี่อยู่แล้วครับ
และใครล่ะครับ มีการคาดเดาในอนาคตไหมว่า ใครกันที่จะหยุดยั้ง Revolution Squad หรือจะหยุดยั้ง Prince Benny ได้
ไม่มีใคร หยุดยั้งเลโวได้
นี่ก็ต้องมารอดูนะครับ นี่ก็ TOPMania ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น preview สำหรับอีเวนต์แรกของปี ก็อาจจะยังไม่มีอะไรมากมายนะฮะ แต่สิ่งที่มีคือวันอีเวนต์แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน ใครที่สนใจนะฮะ อยากให้เข้ามาดูกัน มาดูเลยครับ การโชว์ฟอร์มของ JAY YUU หรือนักมวยปล้ำทุกคนในค่ายเรา มาดูที่สนามเราติดต่อจองบัตรกันได้เลยนะ แล้วก็ EP นี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ มีอะไรฝากถึงนักมวยปล้ำคนอื่นในค่ายไหมครับ
ฝากถึงทุกคนในค่าย ก็คงมีแค่ประโยคเดียวอะพวกมึงใครก็ได้ และอย่าลืม 16 มีนานี้มาเจอพวกเรา TOPDojo
โอเคครับ 16 มีนานี้นะครับ TOPDojo จองบัตรผ่านออนไลน์หรือ Walk in มาได้นะครับ แผนที่เดี๋ยวขึ้นเอาไว้ แล้วเจอกัน EP หน้า TOPMania ฝากติดตาม TOPDojo ทุกช่องทางด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ